สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับในสาระเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับใน อี พี ที่สาม วันนี้คุณครูจะมาติว O-Net ต่อในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สามสิบ นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เรียนนะครับใน อี พี ที่หนึ่ง กับ อี พี ที่สอง นะครับในข้อที่ หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับสามารถกดเข้าไปที่ช่อง KruMildChannel แล้วย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยนะครับและใน อี พี นี้นะครับให้เตรียมเอกสารชุดเดิมขึ้นมาครับแล้วเปิดข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับข้อใดจัดเป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ เชื่อถือที่สุดนะครับเรามาดูกอไก่กัน เพียรเชื่อเรื่องวิญญาณจากคำบอกเล่าจากบรรพบุรุษขอไข่เล็กลดน้ำหนักโดยการอดอาหารตามความคิดเห็นในเว็บไซต์สาธารณะคอควายนุ่นเชื่อว่าตะไคร้สามารถรักษาโรคเบาหวานได้จากข้อมูลที่ส่งต่อในไลน์กลุ่ม งองู หมูค้นคว้าบทความเรื่องการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าจากเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติ อ่ะให้นักเรียนตัดช้อยข้อที่ไม่มีความน่าเชื่อถือก่อนนะครับ นักเรียนมาดูครับ เล็กลดน้ำหนักโดยการอดอาหาร นักเรียนคิดว่าการอดอาหารเป็นเรื่องที่ดีไหมครับ อ่าเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เราสามารถตัดข้อขอไข่ทิ้งได้เลย ต่อไปกอไก่ครับ เพียรเชื่อเรื่องวิญญาณจากคำบอกเล่าจากบรรพบุรุษ นักเรียนเคยเห็นวิญญาณของจริงไหมครับ นักเรียนเชื่อถือได้นะครับ แต่เชื่ออยู่ในขอบเขตนะครับ ข้อนี้ยังไม่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ อ่าคอควาย นุ่นเชื่อว่าตะไคร้สามารถรักษาโรคเบาหวานได้จากข้อมูลที่ส่งต่อในไลน์กลุ่ม นักเรียนครับ การที่ส่งต่อกันจากในไลน์กลุ่ม เราไม่รู้ว่าข้อมูลมาจากไหนนะครับข้อมูลสามารถผิดเพี้ยนได้ ข้อนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อ่า ข้อนี้ตอบข้ององูครับ ก็คือ ค้นคว้าบทความเรื่อง การอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าจากเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ ตรงนี้เราสามารถเชื่อถือได้นะครับ จากเว็บไซต์ของกรมอุทยาน ข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ การรวบรวมข้อมูลโดยวิธีใดจะมีความคลาดเคลื่อนมากที่สุด เขาเน้นว่าคลาดเคลื่อนนะครับนักเรียน อ่ากอไก่ การสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ขอไข่การสัมภาษณ์ คอควาย การสังเกตพฤติกรรม งองู การเข้าร่วมเหตุการณ์ด้วยตนเองนะครับ อ่ะเรามาดูจากข้ององูก่อน นักเรียนเข้าไปร่วมเหตุการณ์ด้วยตนเองนะครับ ข้อมูลคลาดเคลื่อนได้ไหม ไม่นะครับ เพราะเรารับข้อมูลด้วยตัวเองนะครับ ต่อไปคอควาย การสังเกตพฤติกรรม การสังเกตพฤติกรรมนะครับ นักเรียน เราสามารถสังเกตบุคคลได้นะครับ ว่าแต่ละคนพฤติกรรมเป็นยังไง ข้อนี้เราก็จะรู้นะครับ อันนี้ก็จะไม่คลาดเคลื่อน ข้อขอไข่นะครับ การสัมภาษณ์ เราสามารถไปสัมภาษณ์ ตามข้อมูลที่เราเขียนไว้ได้เลยนะครับว่า หนึ่ง เราอยากรู้อะไร สอง เราอยากรู้อะไรนะครับ ข้อนี้ก็จะไม่คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะว่าเราไปสัมภาษณ์ด้วยตนเองนะครับ ข้อกอไก่นะครับ การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จะมีความคลาดเคลื่อนมากที่สุด เพราะว่าเขาสามารถเขียนอะไรลงไปได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ดอท คอม ใครก็สามารถเขียนได้นะครับ ให้นักเรียนตอบข้อกอไก่นั่นเองครับ ข้อที่ ยี่สิบสาม ครับ ชินนำเสนอข้อมูลที่สืบค้นมาจากอินเทอร์เน็ต มาเรียบเรียงข้อมูลด้วยวิธีการที่เหมาะสม ให้มีความถูกต้องของข้อมูล ข้อมูลที่ชินได้เรียบเรียงนั้นจะเป็นข้อมูลประเภทใดครับ กอไก่ ข้อมูลสารสนเทศ ขอไข่ ข้อมูลสืบค้น คอควาย ข้อมูลปฐมภูมิ งองู ข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลสืบค้นนะครับก็คือข้อมูลที่เราสืบค้นมานั่นแหละครับ คอควาย ข้อมูลปฐมภูมิ ก็คือข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงนะครับ อย่างเช่น การสอบถาม การสำรวจ การสัมภาษณ์ เป็นต้นนะครับ ส่วนทุติยภูมินะครับ ก็คือข้อมูลที่รวบรวมแล้วนะครับ โดยผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ คือนำมาเก็บรวบรวมเรียบเรียงไว้นะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่ชินได้เรียบเรียงนะครับ ก็ต้องตอบเป็นข้อมูลทุติยภูมินั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ข่าวจากวิทยุจัดเป็นข้อมูลประเภทใด กอไก่นะครับ ข้อมูลปฐมภูมิ ขอไข่ ข้อมูลทุติยภูมิ คอควาย ข้อมูลตติยภูมิ งองู ถูกทุกข้อครับ อ่า จากวิทยุนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เขารวบรวมหรือเรียบเรียงไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลทุติยภูมินั่นเองนะครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อใดกล่าวถึงข้อมูลทุติยภูมิได้ถูกต้องนะครับ กอไก่ ตรงต่อความต้องการมากที่สุด ขอไข่ เป็นข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมแล้วบันทึกไว้ คอควาย เป็นการแบ่งข้อมูลตามระบบคอมพิวเตอร์ งองู สามารถรวบรวมได้โดยการบันทึกจากแหล่งข้อมูลนั้นโดยตรงครับ นักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรครับ ตรงความต้องการใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ แบ่งข้อมูลตามระบบคอมพิวเตอร์ได้ไหม ไม่ได้นะครับ สามารถรวบรวมข้อมูลได้โดยการบันทึกจากแหล่งข้อมูลนั้นโดยตรงใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ ข้อมูลทุติยภูมิก็คือข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมและบันทึกไว้นะครับ ข้อที่ ยี่สิบหก นะครับ ในคาบวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนกำลังทำการทดลอง เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมี จากข้อความนักเรียนกำลังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลขั้นใดครับ กอไก่ กำหนดวัตถุประสงค์ ขอไข่ ค้นหาและรวบรวมข้อมูล คอควาย วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล งองู สรุปผลข้อมูล นักเรียนครับ โจทย์เขาบอกว่า ในคาบวิทยาศาสตร์นะครับ นักเรียนกำลังทำการทดลอง เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับ นักเรียนกำลังทำการทดลองก็คือการค้นหาและรวบรวมข้อมูลนั่นเองครับ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อมูลข้อใดที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด และเป็นแหล่งข้อมูล แหล่งที่มาของข้อมูลโดยตรงนะครับ กอไก่ คุณแม่เล่าเรื่องที่คุณพ่อมาจีบคุณแม่ตอนเป็นสาวให้ลูกฟัง ขอไข่ เนยลดน้ำหนักโดยการอดอาหารตามความคิดเห็นในเว็บไซต์สาธารณะ คอควาย จิมมี่เชื่อว่าตะไคร้สามารถรักษาโรคเบาหวานได้จากกลุ่มที่ส่งต่อในไลน์กลุ่ม งองู บีค้นคว้าเรื่องประวัติของการศึกษาจากการสอบถามญาติผู้ใหญ่ ข้อนี้นักเรียนตอบอะไรครับ น่าเชื่อถือและเป็นข้อมูลจากแหล่งที่มาของข้อมูลโดยตรงครับ อ่า ตอบกอไก่นะครับ คุณแม่เล่าเรื่องที่คุณพ่อมาจีบตอนคุณแม่เป็นสาวให้ลูกฟังนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่ ข้อที่ ยี่สิบแปด ครับ ไอซ์ต้องการทราบว่าเพื่อนๆในห้องเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยวิธีใด ไอซ์จึงใช้วิธีการสอบถามเพื่อนในห้องทีละคน ข้อมูลการเดินทางมาโรงเรียนของเพื่อนๆในห้องเรียนเป็นแหล่งข้อมูลประเภทใดครับ อ่า ข้อนี้นะครับ ไอซ์ใช้วิธีการสอบถามเพื่อนทีละคนนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลปฐมภูมินั่นเองครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าหากสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางไปน้ำตกไทรโยคน้อย เป็นแผนที่นำทางจะต้องใช้ keyword อะไร และค้นหาข้อมูลในหมวดหมู่ใดนะครับ กอไก่ ใช้ keyword ไทรโยค หมวดหมู่แผนที่ ขอไข่ ใช้ keyword ไทรโยคน้อย หมวดหมู่วิดีโอ คอควาย ใช้ keyword ไทรโยคน้อย หมวดหมู่แผนที่ งองู ใช้ keyword ไทรโยค หมวดหมู่ค้นรูป นักเรียนครับ ข้อนี้เขาจะเดินทางไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ น้ำตกไทรโยคน้อย และต้องการนะครับเป็นแผนที่นำทางนะครับ ข้อนี้จะต้องตอบข้อคอควาย ใช้ keyword ไทรโยคน้อย หมวดหมู่แผนที่นะครับ อ่าข้อสุดท้ายของวันนี้ครับ ถ้าหากสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับแรงและแรงดัน ที่เป็นภาพเคลื่อนไหว นักเรียนจะต้องใช้ keyword อะไร และค้นหาในหมวดหมู่ใดนะครับกอไก่ ใช้ keyword แรงและแรงดัน ขอไข่ ใช้ keyword แรงและแรงดัน หมวดหมู่วิดีโอ คอควาย ใช้ keyword แรงดัน หมวดหมู่ค้นรูป งองู ใช้ keyword แรงและแรงดัน หมวดหมู่ข่าวสาร อ่า ข่าวสารตัดทิ้งเลยนะครับ ค้นรูปตัดทิ้งเลย อันนี้ก็กอไก่ตัดทิ้งเลย เพราะเขาไม่ระบุหมวดหมู่นะครับ ให้นักเรียนตอบข้อขอไข่ ใช้ keyword แรงและแรงดัน หมวดหมู่วิดีโอนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน ข้อที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบ นักเรียนได้กี่คะแนนครับ นักเรียนสามารถไปสืบค้นข้อมูล หาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ช่องของคุณ KruMildChannel นะครับ กดไปที่ด้านล่างได้เลย และถ้าหากนักเรียนไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามได้จากคุณครูโดยตรงได้เลยนะครับ ในไลน์กลุ่มวิชาของตนเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราพบกันเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ใน อี พี ที่สี่ นะครับ ต่อไปสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ